ป่วยนะครับ สอง เตรียมความอยากรู้นะครับ เราไปทัศนศึกษาจุดประสงค์ก็คือเรียนรู้นอกสถานที่ไม่ใช่ไปเที่ยวนะครับ เราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับสวนสัตว์บางชั้นไปสวนสัตว์นะครับ บางคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเสืออย่างเงี้ยเสือมันเป็นตัวจากไหนวะเป็นแบบนี้เนาะมีหางนะครับ มีหน้าตาคล้ายๆกับอีกาแฟนะครับบางคนไปศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับโอ้ในศูนย์วิทยาศาสตร์มันมีอะไร ให้พวกเราตั้งคำถามไว้นะครับว่าแมนว่าไปฮอดมองทัศนศึกษานะครับ ให้ตั้งคำถามกับตัวเองไว้หนึ่งเราอยากรู้เรื่องอะไรนะครับสองนะครับ สิ่งแบบนี้มันมีอยู่บ้านเราไหมนะครับ ลองตั้งคำถามดูสามสิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือเฮ้ยเงินมาสั่นเงินมันปัจจัยสุดท้ายเลย ก็คือยารักษาโรค ใครที่เป็นหอบหืดเบาหวาน ความดันเลือดจาง ทางเดินหายใจผิดปกติคนที่กินยาเป็นประจำเนี่ย ให้เตรียมยารักษาโรคไปด้วยนะลูกนะครับ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบกระทันหันขึ้นมาพวกคุณครูตั้งตัวบ่ทันเนี่ยสมมติว่าพวกเราหายใจไม่ออกคุณครูก็จะเอายาพารานี่แหละให้กิน ถ้าพวกเธอไม่เตรียมยารักษาโรคส่วนตัวของเธอไปด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องความประพฤตินะครับ ลูกๆขอกระสิบไปที่ไหนนะครับ มีแต่คนชื่นชมนะครับ ลูกๆขอกระสิบไปที่ไหน มีแต่คนรักนะครับ ก็ขอให้พวกเราเตรียมพฤติกรรมที่ดีๆนะครับ เริ่มต้นที่โรงเรียนก่อนนะครับ พฤติกรรมดีๆมีอะไรบ้างไม่บอกนะครับเด็กดี 12 ประการนะครับ ไปฟังเอา